นะลุงตู่นี่ก็วิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ค่อยได้เราวิจารณ์ก็เป็นไงใครถ้อยคำหยาบคายก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวแจ้งจับเดี๋ยวแจ้งจับลุงตู่เนี่ยไม่ใช่นายกนะ ลุงตู่ของผมเนี่ยนะเป็นที่รู้กันนะครับ FC หมายถึงลุงตู่ข้างบ้านผม นะใครจะไปบอกว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ อย่าคิดไปเองอย่าคิดไปเอง อย่านะอย่านะอย่าคิดไปเองอย่านะอย่านะนะครับผมหมายลุงตู่ข้างบ้านผม นะครับลุงตู่ข้างบ้านผมเนี่ยใครไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแกจะแจ้งจับอยู่ด้วย นะไปหาแกเป็นส้นตีนมั่งอะไรแต่อะไรไม่ได้เรื่องมั่งบริหารล้มเหลวอะไรแกจะทนไม่ได้หมายถึงลุงตู่บ้านผมนะ ไม่ใช่ลุงตู่นายกนะลุงนะอย่านะอย่านะอย่ามาแจ้งจับผมนะ ครับผมรักลุงเชียร์ลุง นะไม่มีใครรักลุงเท่าทนายคลายทุกข์แล้ว นะถ้าลุงฟังอยู่นะลุงลาออกเลยอย่าไปเชื่อเลย อยู่ไปเนี่ยพวกนี้มันก็ให้ลุงเป็นนายก พวกมันก็เสวยสุขกันเสวยสุขกัน นะทำชื่อเสียงลุงป่นปี้ ลุงอุตส่าห์ยึดอำนาจมาตั้ง7 ปีนะแรกๆลุงก็ดูเหมือนพระเอกอะ ตอนนี้คล้ายๆผู้ร้ายขึ้นไปเรื่อยๆแล้วลุง เชื่อผมเถอะถ้าฟังผมอยู่นะครับลุงครับผมกราบเท้าเลยครับ นะอย่าชักตีนหนีนะครับนะแต่ผมคงไม่เลียเท้าลุงตู่นะผมดูใน Facebook อ่ะ มีเด็กผู้หญิงอ่ะพวกวัยรุ่นอ่ะเขาแลบลิ้นออกมาแล้วเลียรองเท้าบูททหาร แล้วก็มีข้อความว่าต้องทำแบบนี้ถึงเรียกว่าคนดีแต่ผมไม่เชื่อแล้วนะไม่เชื่อ นะครับผมไม่เชื่อนะครับเนี่ยเห็นมีน้องๆรุ่นใหม่ๆอายุสัก20พวกนักศึกษาก็ผู้หญิงก็ก้มลงข้างล่างแล้วก็เลียรองเท้าบูททหารเขาบอกต้องทำแบบนี้เรียกว่าคนดี ใช่หรือไม่ผมก็ไม่รู้ผมไม่เชื่อหรอกแต่ผมเชื่อเดี๋ยวผมก็ถ้าผมเชื่อแล้วผมก็โดนได้รับหมายเรียก นะผมคงไม่ต้องไปถึงขนาดเลียรองเท้าบูทลุงตู่หรอกแต่ผมยกมือไหว้ผมเป็นคนเชียร์ลุงนะพลเอกประยุทธ์นะครับถ้าเชื่อผมนะ ลุงตอนที่ยึดอำนาจใหม่ๆนะคนก็สรรเสริญลุงนะครับโอ้โหดอกมงดอกไม้มาเลยเป็นการยึดอำนาจที่โคตรคลาสสิกเลยมีดอกมงดอกไม้คนชัยโยโหร้อง เป็นวีรบุรุษ นะประยุทธ์จันทร์โอชาแต่พอนานก็มา 7-8 ปีแล้วโอ้โห นะ ฝีไม้ลายมือลุงตู่มันเหมือนแบบมือตกอะนะครับมือตกเลยนะครับตอนนี้ก็แก้อะไรก็จะไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้ก็ที่ดูแล้วก็ที่ดูมีผลงานนี่ก็เรื่องการแก้ตัวเนี่ยเห็นประชาชนเขาว่านะแก้ไขแก้อะไรพวกนี้ก็จะมือตกแต่เรื่องแก้ตัวเนี่ยรู้สึกจะ นะแก้ตัวเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาพูดมาผมไม่รู้นะลุงนะลุงอย่าออกหมายเรียกมานะตอนนี้ลุงเรื่องแก้ตัวนี่เก่งใช่หรือไม่ตั้งคำถามพอบอกว่าลุงแก้ตัวปุ๊บเป็นไงเฮ้ย พรุ่งนี้มึงไปโรงพักนางเลิ้งเนี่ยแจ้งจับเดชาแม่งนะคราวที่แล้วจับอัจฉริยะเพื่อนเป็นคนแล้วจับเดชามาอีกคดีนึงโอ้โหอย่าเลย อย่าทำผมเลยนะ ถ้าผมไม่อยู่เนี่ยแม่ง FC นี่ลงแดงแดกตายห่าเลยเนี่ยนะเพราะอะไรทุกคนต้องนั่งมาดูผมในขนาดนี่มาเท่าไหร่วะเนี่ย 2-3 ทุ่มแล้วยังมาดูกันเลยเนี่ย รายการข่าวก็ไม่ดูมาดูกับอาจารย์เดชาเนี่ย นะตอนนี้เขาบอกว่าลุงก็ยังแก้ไขปัญหาอะไรก็ยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมลุง นะลุงแก้ยังไม่สำเร็จใช่ไหมล่ะผมเข้าใจลุง ก็ลุงจบจพลนี่ลุงไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ นะ แล้วก็ลุงก็ไปเชื่อไอ้ พี่ชายลุงอีกคนน่ะ นะลุงป้อมข้างบ้านผมนะบอกเฮ้ยตู่ไอ้มึงไปเป็นนายกให้กูหน่อยนะเดี๋ยวกูไปรองนายกนะครับพอมีปัญหาจะแก้ปัญหาขึ้นมาก็ ลุงตู่ก็ไปถามลุงป้อม ว่าไงลุงป้อมเอ้ยกูไม่รู้ เรื่องมึงนะ ตอนนี้ก็ยุ่งแล้วที่ลุงตู่แล้วเนี่ย นะครับลุงจะจบจปรแต่ดันมาทำอะไรฮะ ดันมาเป็นนายกดูแลประเทศชาติมันต้องจบเศรษฐศาสตร์นะมีความรู้ด้าน การบริหารเศรษฐกิจในยุควิกฤตอ้าวตายห่าแล้วไม่เอาจบจปร ก็ต้องสั่งไปไงยิง ยิงเลย นะสั่งยิงรถถังมาเรือดำน้ำไป นะครับ สังเกตเนี่ยวันนี้เขาแซวกันนะเขาบอกโอ้โห อุปกรณ์ทางการแพทย์ วัคซีนถ้ามันพร้อมแบบนี้ก็ดีพอเหมือนอุปกรณ์ปราบม็อบเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์ปราบม็อบนี่พร้อมเลยนะ รถอะไรจากเกาหลีเขาเรียกว่ารถอะไรวะ ไอ้รถที่มาฉีดน้ำอะราคาคันหลายตังค์อะเขาเรียกอะไรครับ ที่มาจากเกาหลีรถอะไรอะโอ้โหพร้อมเป็นราคาคันเท่าไหร่หลายล้านอะนะอุปกรณ์ฉีดน้ำปืนพร้อมโอ้โหแก๊สน้ำตาพร้อม นะแต่พอพี่น้องประชาชนเป็นโควิดเป็นไง วัคซีนเนี่ยอ๋อ ตอนนี้ยังไม่เข้ามาเลยลุงว่าไงฮะมีอะไรมึงไปถามอนุทินมั้งเนี่ย ถามแต่กูนะ มีอะไรมึงไปถามอนุทิน ถามคำถามให้สร้างสรรค์หน่อยดิแล้วมึงถามแบบนี้แล้วกูจะตอบยังไงล่ะหันไปทางอนุทิน อนุทินว่าไงวัคซีนเข้ายัง ไม่รู้อะไรติดในคอไม่รู้ นะบางคนก็บอกอยากจะเอาอะไรล้วงเข้าไปในคอ นะครับวัคซีนเข้ายัง กำลังเข้าแล้วครับเอาแล้วอนุทิน และเองให้อัยการร่างสัญญายังโอ้ยส่งไปนานแล้วอัยการยังร่างสัญญาไม่เสร็จเลย พอข่าวออกปุ๊บอัยการบอกยังไม่เคยส่งมาให้กูเลยแล้วกูจะร่างได้ไง นะครับว่าแล้วก็ต้องขำกลิ้งลิงกับหมาจุกรู จุกรูจุกรูนะครับ รายการผมนี่รายการบันเทิงนะครับลุงอย่ามาโกรธผมเลยนะครับแต่ผมก็เป็นรายการที่แซะไปแซะมานะครับลุงก็ไม่ต้องไปแจ้งความจับหรอก ลุงก็จับไปเยอะแล้วตายห่าลูกน้องลุงไหนจะกระทรวง DES สำนักงานตำรวจแห่งชาติศูนย์ปราบปราม fake news นะ ลุงไม่ถามลูกน้องเลยว่าเฮ้ยพวกเราแถลงไปเนี่ยมันมี fake news ไหม นะตอนที่ เราก็บอกว่าไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงนะวัคซีนพอเอาชิโนแวคกับไอ้อะไรเนี่ย อะไรวะไอ้แอสตราเซเนกา นะAZ กับอะไรวะ กับชิโนแวคสองยี่ห้อพอแล้วสุดท้ายเป็นไงไม่พอ นะครับนะไม่พอแม่งมาแล้วแล้วก็ ไอ อนุทินเองว่าไงวะ โถ ลุงตู่ ไอ โควิด -19 นี่แม่งไข้หวัดกระจอกงอกง่อยจุกรู ไม่ต้องห่วงแล้วครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Take me home Take me home Take me home คันที่รถคันที่รถโถพวกนี้มันไข้หวัดกระจอกงอกง่อยลุงตู่เชื่อผม ผมเรียนมา ลุงตู่ถามอนุทินเฮ้ยมึงเรียนหน้าไหนมาอ๋อผมจบรับเหมามาครับเอ้า แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอ๋อผมมาเป็นหมอครับดูแลครับดูแลแล้ว ดูแลเกี่ยวกับเรื่องหมอเลยเอ้าโอ้โหตายห่าแล้วเนี่ย ลุงตู่มาคิดในใจเอ้าแล้วกูตั้งอ่ะกูตั้งมึงมาเป็นรัฐมนตรีได้ไงอ่ะเอ้าไอ้ห่ามึงเป็นผู้รับเหมาไม่ใช่เหรอ ตายห่าแล้วเนี่ยอ้าวลุงตู่ตั้งผมแล้วจะมาปลดผมได้ไงนะไม่ได้ไม่ได้โควต้าผมนะ พี่เนวินก็ไม่ยอมนะอ้าวมึงก็ไปแล้วกัน นะมึงก็รับเหมาไปแล้วกันนะครับดูแลกระทรวงไป นะครับก็สบายสบายตอนนี้ก็เราการแก้ปัญหาโควิดมันทุกวันก็เป็นเงี้ย นายกจบปลจบนายกอ้าวตายหาแล้วนี่อะไรเอาทาน
Add to Steam ขึ้นค่ะ โอเค
เรียบร้อยนะ
โอเคค่ะ
กลับมาแล้ว นะFC หายไปหมดเลยกู นะอาจารย์ โดนแกล้งแล้วครับมัน ทานหมดนะเดี๋ยวต้องเอาใหม่แล้วต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วเนี่ย แม่กูกำลังคุยสนุกสนุกเลยไปซะแล้วเนี่ยนะ กำลังแซวลุงตู่ข้างบ้านกับ อนุทินข้างบ้านอยู่ไม่ใช่อนุทินรัฐมนตรีนะ คนข้างบ้านกัน นะอย่าไปเข้าใจเอาเองนะ ก็ว่ากันไปครับ นะบางคนบอกนี่ลุงตู่เล่นกูแล้วไม่ใช่นะ เนี่ยลุงตู่ข้างบ้านนะ นะครับ ก็สบายสบายครับวันนี้ครับเราก็บ้านเมืองก็ไป นะก็บางคนก็ถามว่าลุงตู่แกจะตายคาเก้าอี้ไหม มันก็ ไม่รู้นะแกยังไงแกก็ไม่ออกอะนะอยากไล่ก็ไล่ไป ผมไม่ออก คุณอยากจะไล่ก็ไล่ไปผมไม่ออก ผมทำผิดอะไร ผมทำผิดอะไร ผมไม่ออกหรอก อยากไล่ก็ไล่ไป ไม่ออก ผมไม่ออก ถึงอย่างไรผมไม่ออกยิ่งไล่ผมก็ยิ่งอยู่ ผมนะถ้า ผมไม่ทำแล้วใครจะทำ ปัดโทนะครับ ก็สบายๆนะผมว่าลุงตู่แกก็เป็นคนน่ารักนะ นะครับมีคนถามว่าจานหายไปไหนมานะครับนะก็ แบตเตอรี่หมด นะถ่านหมด ก็เดี๋ยวก็ดูก็จะไปซื้อแบตซื้ออะไรมาใส่ดีไหมหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่นี่ก็ยี่ห้อเดียวนี่อย่างดีแล้วนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ ผมก็มีนะมีจุดแข็งอยู่อย่างหนึ่งแก่สองโง่อยู่ในตัวเดียวกันเนี่ย นะแต่บางคนแม่งโง่ก็ยัง ไม่ยอมไปก็มีไม่รู้ใครไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ว่าลุงนะใครไม่รู้บางคนแม่งก็โง่ชิบหาย นะโทนี่ก็บ่อยพวกนี้มันโง่แววฉลาดไม่มีเลย แต่ไม่รู้โทนี่มันว่าใครก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะผมนี่ยอมรับความจริงนะว่าหนึ่งโง่สองแก่ นะครับนะครับก็สบายสบายครับ นะ สบายสบายรายการเราสบายสบายไม่ตะกี้เข้ามาตั้ง 5-6,000 แล้ว นะตอนนี้เหลือ 4,000 กว่าเลยนะตั้งแต่แบตเตอรี่หมด โอ้ยมีคนกดหัวร้อนเลยว่ะสงสัยกองเชียร์ลุงตู่ข้างบ้านนี่ไงนะดูเนี่ยหน้า หัวร้อนกดโกรธอยู่คนอย่ามาโกรธผมเลย นะบางคนเนี่ยไม่ชอบผมก็ไม่ต้องดูหรอกว่าผมมากดโกรธทำไม นะครับนะก็รายการนี้ก็เป็นรายการแบบสนุกสนาน หายไปแป๊บหนึ่งใจแป้วเลยนึกว่ามีคนมาอุ้มอาจารย์ไปแล้วยัง นะใครจะมาอุ้มผมเนี่ยลำบากผมมีห้องลับเยอะ นะครับกว่าจะมาเจอผมเนี่ยผมก็ออกห้องนั้นห้องนี้อะไรต่างๆนะมาไม่ทันแล้วผมมีวงจรปิด เนี่ยบ้านผมเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงผมก็หนีไปก่อนแล้ว นะครับนะครับก็ว่ากันไปวันนี้เป็นไงดูแล้วเป็นไงดีไหม นะครับมีอะไรบ้างครับ นะนี่นะฮะ นะครับนี่เขาบอกอะไรอาจารย์อะไรดินเขาพระกระโดนเรื่องถึงไหนแล้วครับทำไมไอ้รัฐมนตรียังอยู่ได้อีก เขาก็โดนอะไรวะ นะครับไม่รู้นะฮะ คือพวกรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ที่มันทำผิดกฎหมายนะ วิธีการที่จะทำให้มัน ทำถูกกฎหมายก็คือด่ามันเช้ากลางวันเย็น นะครับด่ามันเช้ากลางวันเย็นด่ามันทุกวันทุกวันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ฟ้องหมิ่นประมาท ของผมมันก็โดนอยู่2คดีแม้กับฟ้องหมิ่นประมาทก็ฟ้องไป นะครับนะก็ไปขึ้นศาลผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้ว นะแพ้คดีศาลก็จำคุกก็รอการลงโทษ นะก็แค่นั้นผมไม่สนใจนะครับ คือเรามาเป็นปากเสียงกับประชาชนในวันๆนี้ก็ นะครับเราก็ต้องเป็นปากเสียงประชาชนนะครับ นะครับวันนี้ไปติดตามการชุมนุมเป็นยังไงบ้างล่ะครับ ทรัพย์สินทางราชการเสียหายเห็นเขาบอกจะมีการจับประมาณ14คน นะมีการค้นบ้านมีการออกหมายจับแล้วก็มีรายงานข่าวบางที่ก็ว่า มีการถอนประกันอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่ากันไป นะครับ โครงการคนละครึ่งจบหรือยังครับผมไม่ทราบเลยผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรจากรัฐบาลนี้เลย นะครับไม่เคยใช้บริการของรัฐเลยเจ็บป่วยผมก็ไปโรงพยาบาลเอกชนผมเลยไม่รู้นะ นะครับ